เอาทั้งทีม
ยับตอนนี้
มอสให้มอส
บอกเลย
มอสไม่ฟาร์มอ่ะ
บอกเลยว่ายับยับ
มอสไม่ฟาร์ม
ผมไม่รู้ว่าตัวนี้มันต้อง
พี่เฉยครับ
มอสไม่ฟาร์ม
ใช้ฟาร์มด้วย
มอสไม่ฟาร์ม ต้องดูโลโลตันไปนะโลตันไป
กลางไม่ได้ต้องลมจ๋า ยืนคู่ใครไม่ได้นะตอนนี้อย่ามาร้องแทงนะเพราะต้องวิ่งสามเลน
แล้วไหนหลุดพี่โอ
ตีว
เลยอะดูแล้ว
าด
เออ
แท็กตัวเดียว
เฮ้ยรับบทเป็นแทงน่าสงสารอีกแล้วเหรอ
บอกเลย ต้องสี่คนรวมผมตัวเดียว
อ่านี่หนึ่งสอง สี่หนึ่งสอง ถามหน่อยเหอะจะไม่มีใครไปบนหน่อยไงวะ เอาแล้วก็ไปหมดอ่ะพี่ยืนกลางคนเดียวก็ได้นะ
กลัวพี่ต้น
จี
ผมกลัวพี่ต้นไปบนดิผมปีนข้ามมา
ช่วยทีนะครับ
การไปกลางเป็นจริงได้
ผมกลัว
เข้าเลนก่อนก็ได้โอมเดี๋ยวค่อยนี่ ไปเอาเวลเลนก่อน
เอาแล้ว แล้ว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 ยิงสอง สามตัว
ฟาร์มมาให้แล้วฟาร์มสบายสบาย
อ่าเนี่ยปิง
จริงๆไม่ควรมีฟาร์มนะ
เดี๋ยวอย่าปิงสิโว้ย
ตัวยิงมัน โอ้ยพูดการโทษ มีคนมาสกิดกูเล่น เดี๋ยวยูหน่อย ขอเวลซีก่อน
โอ้โหใช้มานะ
เดี๋ยวจะรีบฟาร์มไปเวทไอ้นี่ไม่ใช่เวท
โอ้โหล่างสี่ อยู่นะ
เซฟดีๆเด้อเซฟดีๆเด้อ
เหมือนจะเฮียบ้างพี่
ล่างสี่อ่ะ
การหน้าที่เรามีแค่เคลียร์เลน ในช่วงต้นเกม รูคือบับโด มันก็รู้ว่าเยอะขนาดนั้นทำไมมันยังไม่ถอยวะ
เวลาผมยิงมันลดมันลด cooldown skill หนึ่ง
ทีปกติเราลดคิว
เอ้าผม
ลดคูลดาว
เมื่อกี้ไปเก็บเลือดซะหมดเลย
อะไรวะ
จุกหลบสกิ
ถามจริงเหอะ
พี่ต้นเจ้า
ลโอ้โห
เซฟเลนก็ไม่เป็น
โอ้โห นั่งสองตัวเฉยเลย
เต่าหน่อยไหมพี่
การมา การอย่าไปต่อเยอะกับมัน
จริงไหม
จะสีแบบ
ซีแม็ก
ถามจริงเหอะมึงนั่นแหละต้องซีทำไมไม่หนีวะ
ไอเลิฟยู นี่ก็ปั่น
ตันแม่งเลย
เยอะนะ เล่นหลังป้อมเลย
หนึ่งนะผมตั้งค่าไป โอเค เน็ตเน็ตผมมันช่วงๆอ่ะ
เวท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 มันจะมาเวท
ทำไมรัดแม่งทำไมรัดแม่งเลย
พวกระวังนะหายน่าจะโซนเต่านั่น
ถ้าเกิดผมเจอตันนี่ผมตายเลยเนี่ย
พวกเอ่อการตามมาห่างๆ พวกพี่เมียนั่นน่ะ
ห่างพอไหม
ไม่ป่ะ
ไล่เฉยๆไล่เฉยๆไม่มีอะไร
ผมผมเกี่ยวคลิปก่อน
การเคลียร์เว็บเลยพี่
ตายตาย
รอพวกอยู่
ไม่มีใครดักใช่ไหม
ผมเปิดได้ตัวตัวหนึ่งตัวเขาปากกลาง
ไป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 กลางกลางกลางการเตรียม
เกือบโดนดึง
แต่มัน
ตัวบวกนะ
มันยังไม่จับ มันยังไม่จับเลย
เอ้ยทำไมมันหน่วงนักหนาวะ
ล่างปลอมล่างปลอม กลับขึ้นบนกลับขึ้นบนกลับขึ้นบน
โอ้ไม่อันนี้ไม่มีหน่วงแล้วอันนี้อันนี้ปิงแล้วเนี่ย
กลางเคลียร์กลางเคลียร์กลางเคลียร์กลาง ก็ไม่รู้ใครเชิญนะเมื่อกี้ ไม่เกี่ยวกับพี่แล้วเห็นปะ เห็นปะ
ก้านตัว
เน็ตเปล่าเน็ตเปล่า
เออฟุกชอบมา
ก้านมัน
โบยไอพี่อ่ะโอ้โหอะไรวะ
ก้านมัน
ทำไมมันปิงวะ
ถามเน็ตตัวเองเนี่ย
พื้นที่บ้าน
เฮ้ยทำไมตอนเกมแรกไม่ปิงเลย ปิงร้อยยี่อะ ร้อยยี่ตลอดเกม
โอเค
ไอ้ฟุกหน้ายู่ไปอีก ชอบเหลือเกิน โอ้มา
โอ้ยโอ้ยปิง
โอม
เร็วเร็ว
อืมทำไมร้ายเป็นไง
ระวังนะไหมระวังหน้ากลางอ่ะ ฮารี่ฮารี่ ออกมาออกมา
มามาได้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 ปาเลยปาเลย
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ผมแตก โดนไอ้นี่โดนไอ้
เดี๋ยวระวังครับผม
ฮายาบุสะ
ทำไมพี่รอดอ่ะไปปุ๊บปุ๊บอย่าพึ่ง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 กำลังไปอยู่ ผู้เย็ดขี้โหดจังวะ รอรอต่อต่อเลย
เกือบ
โหด
ตรงนี้เอ้ยสวยโอ้เอา
มันมีจับผมไหมนะ
โอ้
ฟิวเดอร์ซัน
มีล็อกขา ล็อกขาแล้วล็อกขาแล้ว
โคตรเสียวตาเลยไม่เหี่ยวเกินไปดีกว่า
พอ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 อ้าวตาย ก็ยังตายอยู่ดี
เฮ้ย ระยะยิงก็ไม่ถึง
มันปิงเป็นไรวะเนี่ย
ระวังไว้ระวังไว้ระวังไว้
นี่ได้นะเนี่ยได้ได้ได้ตัวเนี้ย
อุ้ยไม่มีจับนี่ว่าไปดีกว่า
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนทันทีอีกสองวิ
ทำไมทำไมมันคาเรายี่ตลอดเลยวะไม่ลดไม่เพิ่มเลย
ลองปิดเปิดยังมา
แค่ล็อกปิงวะ
เอาได้อะฟินิเวีย
เปิดสองสามรอบแล้ว
พอพอพอถอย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 ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
เมื่อกี้นี้ผมฟิลเดอร์ซันไม่โดนอะ
อะไรไม่เป็นไร ขอการเวทก่อนเวทมันแรงเหลือเกิน
ตัดชีแป๊บ
พีคีพอถอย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 ไม่ได้หน้าป้อมมันเกินไป
ผมก็จับพยาเนี่ยเออ
รอยปิง
อ่ะ
เอาปิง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 
ได้นะเนี่ยได้นะเนี่ย วู้
ยิวฉันหาย
โคตรมัน
อุ้ยโอ้โหตาย
เล่นเบเลวิก
เฮ้ยอะไร
การว่าการแบบบับก่อนดีกว่า
แฟดมาเลือดเหลือไม่ถึงร้อยอะเมื่อกี้
เอาตั้งสักแป๊บนึงเฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นวะ เฮ้ยจะเอาไหมเอาปะล่ะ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 เอามาเอามา
ฮะไปไม่รอด
เจอ
รอรอรอพี่เข้า
เอาตายตายแล้ว
ไม่ตัดพี่แล้ว
พอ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 ไอ้นี่เฉยๆไล่เฉยๆอย่าไปอยู่แนวหน้ามาก เดี๋ยวโดนลาก
โอ้ยูทูบเด้งอีกแล้ว
กลางกลางกลางเอากลางเอากลางเอากลาง
เกือบตาย
เอา อายาวได้ไหมเนี่ย
น่า ชอบซีผมอะ
ไม่มี ไม่มี
ผมกันป้อม
ฟุกบวกหันกลับไปบวกก็ไม่บอกอะ
แล้วก็มันโดดมาแต่ผมผมก็อติสวนดิ
อ่ามีติดไหลกิงฮอตนะระวังนะ
ยกบอกยกกันนะยกกะยกส่วนนะ เอาว่ะพี่ต้นโหดว่ะ
พอก่อนพอก่อน
สะท้อนแรงนะเนี่ย
พอก่อนพอก่อนพอก่อน เราตีสเต็ปนี่กันทั้งคู่เดี๋ยวโดนดึงเข้าไป
เหมือนเหมือนรู้สึก หน้าชา
ก้านหนีไปฟาร์มไป
หน้า
อมเยอะ
โอ้โหถอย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 ไม่ต้องใครแล้ว
รอดไหม เอาวะ
เนี่ย
แลกชีวิตได้วะ
ดีที่ได้แรก
ผมเอาบัฟแป๊บนึง
สี่ตัว
เฮ้ยให้ยาบุสะ
เฮ้ยถอยถอย
จะเอาเหรอฮะ
อ่าเอา
จะเอาจะเอาบ้าไปได้ใช่ จะเอาบ้าไปได้ใช่ก็โดนล็อกขาไปล็อกขาสองสาม ได้ได้หมดอะ เออสองแปดแรกหนึ่งตัวคุ้มไหม
อีซี่
คุ้ม ดังกลางไปดังกลางไปสามนักยิงอะ
ล้ม ต่อพี่ต้น พี่ต้น
หืม
อาติเซเบอร์มันเป็นทีธรรมดาใช่ไหม
อ้าวลัดเลย เดี๋ยวนะขอการเวทอีกสักชิ้นนึงแป๊บนึงรอก่อนอย่าเพิ่งไปไหน
ผมเปิดให้ได้นะ
เออ พวกอยากเข้าไปเลยตอนนี้มีอะไรเยอะแยะเกินไป เราแค่มาโซนหน้าหลอดไว้เฉยๆแต่ว่าไม่มีตัวแยกดันเลย
ทำไมปิงคนเดียวไม่เข้าใจวะ
บวกได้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 ตามหลังมาแล้วหลังมาแล้ว
ไม่ต้น
อ๋อได้สองได้หนึ่งได้สองอะไรไม่รู้ ดัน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 
จับแล้ว
ดัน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 เราต้องดันต่อ หายไปเลยใครวะ
ทำไมปิงคนเดียววะไม่เข้าใจ
ดันต่อเลย
ฮะ
อันนี้ก็ไม่ทราบ ไม่ทราบได้
ให้พี่ต้น ไม่มันมันคามันคาร้อยยี่สิบไม่ลดไม่เพิ่มเลยนะ
โซนที่อยู่บ้านอ่ะ
เอาปะมันจะเข้าปะล่ะ
ผมไม่ติ
ลดไป
อ่าไม่เข้าอ่ะ
ไม่ลดไม่เพิ่มเลยนะ
มีล็อกขาปุ๊บถอยดีกว่าวะไม่ได้
ถ้าเกิดล็อกได้ผมมันก็ตายอ่ะ ผมชอบตรงนี้เซเวอร์
ปุ๊กล็อกเอามัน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 
ผมจะอุ้ยถอย อ่ะผมผมฆ่าไม่ได้พี่ต้น
โทษที ลืมไปยังไม่มีตายเกิด การถอยการถอยการถอยเปิดจุดแล้วเปิดจุดแล้วถอยเลย
พี่ต้นเรา การบวกการบวกการบวก
ออราเคิลนั่นแหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถอยถอยถอย
เมื่อกี้พี่ตายกับ skill อะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ย ปาตีกำแพงปาตีกำแพงไม่ทันนะ
อ้าว
ไม่
การไปโดนดักตรงไหนวะเนี่ย
รู้งี้น่าจะฟังก็ดีแล้ว การไม่ถอยไง
เออ ถอยเลย เปิดจุดแบบนั้นเราต้องถอยแล้ว
เออ
จังหวะเปิดจุด
เดี๋ยว
damage เกิดนี่อีกสามวิฮะสอง ดูเดี๋ยวร้านนะ
พี่ต้นพี่ต้นคนเดียวพี่ต้น
ไม่ พี่ไล่มัน
บอกเลย
พี่ถือ พี่ถือ
ให้มันโดดมาดิ
พี่ตูน ขอเกาะเหล็กด้วย
มันจะโดดถอยมันจะโดดถอย มันโดดเข้าพี่ก็พร้อมอ่ะ ถอยโอเคมันโดดถอยแล้วพอแล้ว สวยสวยสวยเลือด
อ่ะถ้าเลือดมัน
กลัวฮายาบุสะ
หลอดต่อเลือดมันอยู่ ถ้าเราวิ่งเวลากันไปแบบนี้เรื่อยๆนี่เราเสียเปรียบนะ
การป้อมบนก็ ตอนเนี้ยยกไว้แท้งอ่ะ มันไม่มีแท้ง
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
ไอ้บี
ตายนั่นน่ะโอมน่ะ
ตายวะ
พี่รับดาเมจเกิน
ปิงนะ โอ้โหจิตสัตว์เอ้ย
นี่เนาะ
ที่ด้านหลัง
อันตีเลย
คาร้อยยี่สิบมันลดไม่เพิ่ม
อ่าโดนโดนโดนอันตีไปด้วย สวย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  ดันกลางดันกลางดันกลาง ก้านมันเหลือตัวเดียวตัวอะไรวะ
มันไม่ไม่ลด
ผมไม่อยากไปเสี่ยงผมตีไม่ได้
มันไม่ไม่ลดเลยนะ
ก้านตีป้อมไปเลยอย่าไปสนใจมัน
มันมีแบบอะไรล็อกล็อกล็อกปิงมันอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปแล้วก็ทำอะไรใช่ไหม
เฮ้ยก้านระวัง เออ
เออ
มันโหดพี่ต้น
เมื่อกี้เนี่ยหน้าจูไป
พอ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 
จบจัดแหละ เฮ้ยเอาได้ อู้ พูดแรง
โอโอโอฟุกมานี่ มากับพี่อ่าโดนดักหลงกันนะ
ผมจะออกนั้นดีกว่าออกชิ้นหน่อยเกินเวลาแบบยกรัวๆเงี้ย
บ้าเหรอออกดาบม่วงมันก็คูดาวเกือบจะเท่ากันแล้ว
ชิ้นสุดท้ายไง
ออกดาบม่วงอ่ะ โดนยกนี่แหละ
โยน ไม่ตายปะ
เกม damage เข้ามาสกรีนเข้ามาสกรีนเข้ามา
ไม่เอาไม่เอา
ขอได้หนึ่งตัวมามามาได้ได้ได้คากะ แทงให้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  พอพอพอถอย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  โอ้เขาจะแทงให้สุดนะ เดี๋ยวเว็บกลางกันดีกว่า จบได้แล้วนะเนี่ยอย่าไปโดนดักหลงกันนะยิงอ่ะ
งานไปอยู่
จบได้แล้วจบได้แล้ว จบได้แล้วจบได้แล้ว
ขอติดกล้องด้วยขอติดกล้องด้วยขอติดกล้องด้วย